ก็เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการของภูเก็ตที่มีการจัด Miss Universe ภูเก็ตครั้งแรกอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะรูปแบบที่เราจะเห็นในงานมีอะไรบ้างคะ
โอเค คือ รูปแบบที่เห็นในงานพี่คิมจะบอกก่อนว่าคือรอบนี้ มันเป็นความตั้งใจจริงๆนะเพราะว่าเราเองเราเป็นคนนางงามนะเป็นคนทำนางงามเราก็อยากทำหลากหลายบริบท
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญโชคดีว่าบอสได้ลิขสิทธิ์นี้มาแล้วเรามีโอกาสได้ทำ MUT ครั้งแรกนะครับหมายถึงในเต็มตัว
ค่ะ
100% เราก็มองเห็นถึงศักยภาพว่าจริงๆเรามองภาพของ MU ว่าเรียบหรูนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคอนเซปต์ของเราปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่พี่คุยกับทางจังหวัดเพราะว่าจริงๆแล้วนางงามคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง เราอยากเอาซอฟต์พาวเวอร์ตัวเนี้ยเมื่อเรามาลงภูเก็ตเราก็อยากช่วยชุมชนภูเก็ตปีนี้เป็นปีแรกถ้าน้องๆนักข่าวมาเราก็มีของจากชุมชนนะครับอันนี้เป็น 3-4 ชุมชนที่อยู่ด้านนอกที่เป็นของที่ระลึกแล้วก็มีส่วนของชุมชนท่องเที่ยวซึ่งการเก็บตัวเราก็จะไปเจาะชุมชนท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น Miss Universe ภูเก็ตหรือการเก็บตัวใหญ่เดือนสิงหา Miss Universe Thailand ครับ
แล้ว
พี่กบพี่คิมครับจะกดดันไหมหลาย ๆ คนก็มองว่าเป็นจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ตัวเต็งการจัดงานหรือ
ด้วยศักยภาพของภูเก็ต
ด้วยศักยภาพของ
ครับ
อะค่ะ
ภูเก็ต
เอาตรงๆนะตอนนี้นางงามไม่เกรงแต่ผู้จัดเกรงครับ
ไม่ เอาจริงๆไม่กดดันเลยเพราะว่า
ไม่เลย
เราเพิ่งได้มงแกรนไปด้วย2 ปีติดแล้วเรารู้สึกว่าถ้าปีนี้ถ้าเราได้อีกมันก็คงเป็นโบนัสของเราเราไม่ได้ต้องการที่จะได้มง5 ปีติด10 ปีติดมันก็เกินไปเพื่อนคงเกลียดเราพอดี แต่เราก็เลยมองว่าปีนี้เรา คนแรกของเราขอให้สวยสมศักดิ์ศรีภูเก็ตแล้วกันเราคิดแค่นี้แล้วก็
ใช่ใช่คิดแค่นี้
เป้าหมายสูงสุดก็คือเข้า5หรือถ้ามงได้ก็จะยินดีครับ
คือสำหรับพี่ใจพี่เปิดกว้างนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคือเรารู้ว่าใครตัวเต็งใครไม่เต็งอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราลงมือทำเราก็ต้องดันลูกสาวเราให้สุดความสามารถไม่ว่าจะ กิจกรรมไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อ on เกม on เราก็ต้อง on กับเกมครับ
ทีมภูเก็ตอะค่ะพี่คิมพี่กบมองว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไร
พี่สำหรับพี่มองว่าทีมเวิร์ก พี่มองว่าหนึ่งเรามีทีมเวิร์กที่ดีสองเรามีการเปิดหมายถึงว่าเปิดสมองรับฟังซึ่งกันและกันทั้งตัวนางงามเองและตัวผ
ผู้จัด
ู้จัดเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าเราไม่มีอะไรเลยบอกเลยว่าการทำนางงามสำหรับพี่กับพี่กบเนี่ย จะบอกว่าไม่ได้เอา business มาเป็นเรื่องตั้งไปโจทย์ตั้งเพราะฉะนั้นน่ะเราทำด้วยความสบายใจ
เรามองว่าเราทำด้วยใจครับบางอย่างมันเกิดค่าใช้จ่ายที่มันเกินจำเป็นแต่เรามานั่งคุยกันว่า
ใช่ใช่
ความสุขไหมถ้ามันเป็นความสุขก็มองข้ามมันไป
ใช่ คือสำหรับพี่เองเนี่ยถ้าน้องๆรู้คือพี่เป็นคนทำธุรกิจนะครับเราเป็นนักธุรกิจทั้งอสังหาริมทรัพย์ทั้งร้านอาหารนะครับหลายๆอย่างที่เราทำจากความรักทั้งนั้นเมื่อเรามาจับนางงามทุกคนถามพี่คิมว่าโอ้โหทำไมเอาเงินมาลงนู่นนี่นั่นเราแค่มีความรู้สึกว่านี่คือความสุขเรานะครับเหมือนน้องมีความสุขว่าน้องไปสะสมรถหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยแต่พี่ไม่ได้สะสมพี่สะสมนางงาม
มันเหมือนงานอดิเรกงานอดิเรก
ใช่เพราะฉะนั้นเราแค่มีความรู้สึกว่าเมื่อเราทำแล้วเราก็สุดเราทำเต็มที่ไม่มีอะไรในหัวใจเราที่มีความรู้สึกว่าเราทำเพื่อจะต้องเป็น business อย่างนี้นะแล้วไปกดดันน้องอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยอยากทำ
แล้วเราเข้ามาเราไม่เคยมองว่าเราต้องเป็นที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เท่านั้นไม่เคยคิดเลยเพราะเราเข้ามาด้วยความที่เราชอบเป็นงานอดิเรกของเราอะครับชอบเพราะใจรักอะครับทำให้ดีที่สุดทำออกมาจากใจก็เลยผลที่ได้คืออาจจะเป็นสิ่งที่ตอบแทน
จอยครับจอยจอย
ความเต็มที่ของพวกเรา
ความเต็มที่ของพวกเราคือสบายใจนะพี่บอกเลยว่าไม่ว่าทั้งพี่คิมพี่กบพี่ปอนพี่เบียร์พี่โบโบ แม่เอ็มแม่กี้เนี่ยคือเราคุยกันลงตัวคือเหมือนกลุ่มเพื่อนที่มาทำงานด้วยกันแล้วมันคลิกแล้วมันสนุกครับ
คือคนมองว่าทีมพี่กบพี่คิมอะหานางงามเก่ง จับใครคนนั้นมง
จะต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าบอกว่าคือหนึ่งเนี่ยเราย้อนกลับไปว่ากองแม่เนี่ยต้องการคนทำงานแบบไหน เราก็เอามาเป็นโจทย์ตั้ง ว่า1 2 3 4เขาอยากได้นู่นนี่นั่นเราก็มานั่งคุยกันในกลุ่มว่าเนี่ย ที่เรามีน้องทั้งหมดอยู่ตอนนี้ใครที่สามารถเข้าใกล้มากที่สุดไม่ใช่ได้นะแต่เข้าใกล้มากที่สุดเราก็หยิบคนนั้นมาแล้วก็ grooming ให้มันเต็มที่เพื่อในไปทิศทางแนวเดียวกับกองใหญ่อยากได้ครับนั่นคือบริบทของเรา
หลายๆคนก็มองว่าเราเป็นเจ้าพ่อทางภาคใต้เลยเกี่ยวกับนางงามคิดยังไงกับคำนี้ครับ
คิดยังไงครับคุณธนพัฒน์
ถ้ามองอย่างนั้นในภาคใต้ก็จริงครับ
<laughs>
ไม่จะพูดยังไงมันก็เป็นเรื่องจริงก็เราก็เต็มที่แล้วก็ เราส่งมาจริงจังแบบ
ใช่ปี 2016 เป็น10
เป็น10 ปีแล้วนะ
ปีจริงๆจริงๆแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เราก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ อาจจะโชคดีตรงที่ว่าผลงานเรามันค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยอาจจะเป็นคนที่ดู
คน
มีผลงานที่ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือพอเราผลงานดีอะค่ะมันมีส่วนไหมทำให้นางงามอยากมาอยู่กับเราอยากมาประกวดกับ
วิ่ง
ด้วย
เรา
วิ่งเข้ามาหาเรา
ด้วยครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ได้คนที่แบบเจ๋ง
ด้วย
ด้วยครับ
ๆเวเลย
ก็มีสิทธิ์นะครับก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ก็
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
พี่ว่าสำหรับพี่คิมเองอ่ะพี่ว่านางงามอ่ะเขาก็คงมองแต่ละจังหวัดว่าจังหวัดไหนที่สามารถส่งเขาได้สุดถูกไหมครับพี่คิดว่าทุกคนก็หวังมงนั่นแหละแต่เมื่อมงมันมีแค่อันเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมองหาจังหวัดไหนที่มีศักยภาพจังหวัดไหนที่มีสเกลที่สามารถดันน้องเขาให้มากที่สุดพี่ว่านั่นคือจุดประสงค์
อย่างภูเก็ตนี่รางวัลประมาณไหน
ปีนี้
กี่คนได้ตำแหน่งได้กี่ล้าน
สระบุรีหนึ่งล้าน
เออ
อ๋อรางวัลเนี่ยเรายังไม่ได้กำหนดเพราะว่าตอนเนี้ยเรารับแต่สปอนเซอร์ไหลมา
ไม่เท่าอะครับ
อ่า
ก่อนแล้วเราก็ถือว่าเพราะตอนนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับแต่เราไม่อยากบอกตัวเลขแต่แค่ว่าเราอยากรอสปอนเซอร์ณวันนี้สปอนเซอร์ก็ไหลเข้ามาทุกวันเมื่อกี้ยืนถ่ายรูปก็สปอนเซอร์มา100,000 200,000 200,000ซึ่งเนี่ยเราก็รับทุกวันพอรับทุกวันเนี่ยเราก็วันนี้ก็คุยกับพี่ปอนว่าเดี๋ยวของรางวัลป้าไว้ก่อนนะเราขอดูว่าสรุปสุดยอดเมื่อเราปิดดีลปั๊บเนี่ยเราจะได้ก้อนเท่าไหร่แล้วเราจะเจียดแบ่งให้น้องเป็นน้ำใจของเราให้น้องเท่าไหร่เพราะพี่คิมบอกเลยว่าตั้งแต่เราทำนางงามมาไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์นางงามสักคนนะครับเราให้เต็มร้อยเลยไม่เคยหักอันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
อยากได้ไหมอยากได้
รางวัลน่าจะหลักล้าน
อยากได้ไหมอยากได้ฮะ
<laughs> อยากได้ก็อยากได้แต่ว่าพอมองแล้วว่า
อยากได้ฮะ
น้องเอาไปต่อยอดชีวิตมันดีกว่าแล้วเราอ่ะเราหาเงินอย่างอื่นได้
ใช่ใช่มันดีกว่า เราทำ business เราหาเงินอย่างอื่นได้มากกว่า
เราไม่เอาเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะเราส่งเขาเราก็ลงทุนเหมือนกัน
ไม่เอาเลยครับ ใช่อันนี้คือเฉพาะภูเก็ตนะพี่รู้ว่า
ค่ะ
ที่อื่นไม่รู้
จังหวัดอื่นที่อื่นไม่รู้ที่อื่นนะเขาต้องทำอยู่แล้วล่ะ
ซึ่ง อา จจะไม่ใช่วิธีที่ดีก็ได้ครับ
ใช่ใช่มันเหมือนอาจจะ
มันอยู่ที่ว่าเราพอหาตังค์อย่างอื่นได้ไง
เรา happy ในสิ่งที่เราทำเอาง่ายๆฮะ
เออ ถ้าคนอื่นเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเราเข้าใจอันนี้ไม่ได้ว่ากัน
ใช่เพราะว่าใช่ไม่ได้ไม่ว่ากันฮะ
ถึงได้มงไปแล้วมีงานเราก็ไม่หัก
ไม่หักเลยไม่ได้ไม่ตรงๆทำนางงามมาตั้งแต่ปี 2016 ไม่ได้หักเงินรางวัลใครสักคนเลย
รับเวที
ฮะ
เป็นเงินรางวัลของภูเก็ตเหรอครับเป็นงวดครับ
เงินรางวัลภูเก็ตใช่ไหมฮะเราก็จ่ายเป็นงวดครับก็งวดแรกงวด1งวด2งวด3ส่วนมากจะ3งวดงวดสุดท้ายก็คืออำลาตำแหน่ง
อำลาตำแหน่ง
พอเราไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์น้องเลยอย่างเงี้ย เราได้อะไรเอาอย่างนี้ก่อนเราได้อะไร
อ่ะ
เราได้จากไหน
จากการส่งน้องผลักดันน้องใช่ค่ะ
เราได้อะไรจากส่งน้องประกวดใช่อันนี้พี่มีพี่คิมมีอยู่แล้วให้พี่กบตอบก่อน
ได้อะไรจากได้ความสนุก สุดท้ายมันก็ได้ชื่อเสียงกลับมา
อืม
แค่นั้นแหละครับ
แต่ว่าน้องก็ต่อยอดให้ทางเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็ต่อยอดตัวเองด้วยถึงว่าเรามีชื่อเสียงผมก็อาจจะไปแบบไลฟ์
ใช่
TikTok บ่อย
ได้ของขวัญเยอะชอบช่วงนี้ชอบอยู่นะฮะชอบอยู่สำหรับพี่เองคือหนึ่งอย่างพี่บอกอ่ะพี่เป็นนักธุรกิจพี่ทำธุรกิจทั้งอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตอนนี้กำลังขึ้นคอนโดขึ้นวิลล่าต่ออะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นอาชีพหลักของผมของ
ๆเออแบบว่าได้ของขวัญ
ค่ะ
พี่เองทั้งร้านอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนนางงามเนี่ยมันเป็นอาชีพประกอบมันเป็นความรักจากที่คนที่เราอยู่ด้วยชอบแล้วเราก็ทำแล้วเราก็รู้สึกชอบก็เลยบอกว่ามองเห็นเด็กอีกคนหนึ่งที่ เขาเอาโอกาสมาให้เราแล้วเราก็ต้องหยิบยื่นโอกาสให้เขาเชื่อไหมว่าพี่คิมภูมิใจทุกครั้งนะครับที่ลูกสาวของเราขึ้นเวทีจะได้ตำแหน่ง
ค่ะ
1 2 3 4 5 อันนี้ไม่เป็นไรแต่เรามองเขาด้วยความภูมิใจว่าสุดท้ายเราก็ส่งเขาถึงฝั่งเขาจะได้ต่ออะไรนั้นคือเป็นแรงที่เราผลักดันเขาอันนี้คือเรื่องจริงแล้วทุกปีจะเป็นอย่างเงี้ยจะนั่งร้องกับพี่กบสองคนว่าเฮ้ย เสร็จปีนี้ไปแล้วนะ
เสร็จแล้วอีกปีหนึ่ง
ดีใจด้วยอย่างกดแบบนี้ก็ดีใจมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่คิดว่าจะเป็น B2B เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็บอกเขาเลยว่าเชื่อไหมวันนั้นเนี่ยนั่งคุยกันก่อนที่ประกาศผลน่ะนั่งจับมือกันแล้วพี่บอกว่ารับผลให้ได้นะ อะไรเกิดขึ้นก็ได้1หรือ2 whatever รับให้ได้นี่คือมาถึงสุดท้ายแล้วแล้วเราส่งลูกเราสุดท้ายแล้วนี่จบ
พอเราไม่หักไม่อะไรเลยเรา โอเคใช่ไหมพี่หมายความว่าไม่เข้าเนื้อใช่ไหม
โอเคครับ
เข้าอยู่แล้วครับเข้า
มันเข้าอยู่แล้วมันเข้าอยู่แล้วแต่ว่ามันแต่ละปีเข้ามากเข้าน้อยอันนี้ก็ไม่พูดตรงๆพูดตรงมันก็เข้ามากเข้าน้อยแต่ถามว่าทำไมถึงทำทำไมก็บอกว่ามีความสุขไงครับถึงทำ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็มองว่าภูเก็ตนี่คงไม่เข้าเนื้อคงจะเพราะว่าส
สปอนเซอร์
จริงๆอ่ะ
ปอนเซอร์ก็เยอะ
เยอะ
จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราทุ่มไปมากน้อยแค่ไหนบางปีอ่ะก็เอาบางปีก็ปริ่มๆบางปีเมื่อเราใส่ production ไปเยอะๆอย่างสมมติว่าพี่จัด 4,000 ที่นั่งเนี่ยเวทีเนี่ย4 5 6 ล้านขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันโอ้ยมันกว่าจะมาเอามันอยู่เนี่ยก็ production มันเยอะ
แล้วใช่ แล้วสปอนเซอร์ local ทั้งนั้นนะครับสปอนเซอร์คนภูเก็ตทั้งนั้นเราก็
นะครับ อืม
คิดท่านละล้านก็ไม่ไหวถูกไหมฮะก็หลักส่วนใหญ่หลัก
อ่า แต่จริงๆหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็มีหลาย
หมื่นหลักแสน มันก็ไม่ balance กันอยู่แล้ว มีสปอนเซอร์จากกรุงเทพบ้างอันนี้ครับช่วยเราได้บ้าง
จากใหญ่ๆก็ล้าน2 ล้านอะไรเงี้ยอ่ะอย่างนะ Universe เนี่ยอันเนี้ยก็คือมี2 ล้านมี1 ล้านอะไรเงี้ยซึ่งก็เข้ามาบ้างก็ถือว่าโอเคถือว่าดีครับซึ่งคิดว่า Universe เนี่ยไม่น่าจะขาดทุนเพราะว่าสปอนเซอร์ไหลมาเยอะ
รอบนี้ก็คุมคอร์สเนาะอย่าขาดทุน
ขอย้อนกลับที่รางวัลนิดนึงแต่ว่าเลขกลมๆก็น่าจะหลักล้านไหมพี่กบ
ใช่ไหม
คาดไว้
ยั
ไม่ถึง
คนได้ตำแหน่ง
งไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจตัวเอง
ผมตอบเลยแต่ว่าผมค่อยตอบใช่ไหม
คนเนี้ย คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคุมคอร์สให้พี่เพราะว่าพี่เองถ้าทำไปแล้วพี่จะไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่เรา ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกับจังหวัดไหนเราอยาก
ไม่เราไม่เปรียบอยู่แล้ว
ทำแล้วอยู่ได้ยาวๆ
อืม
ทำแล้วยั่งยืนทำไม่ใช่แบบ มันเยอะนะล้านหนึ่งอะ <laughs> เรารู้สึกว่ามันไม่ cover กับสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มอีก
คือจริงๆอ่ะพี่บอกว่าการจัดนางงามของเราเนี่ยเราก็ยังนึกถึงจังหวัดภูเก็ตเป็นหลักนะเพราะว่าอย่างพี่ทำงานกับพช.พาณิชย์เองหรือทำงานกับประชารัฐหรือทำงานกับท่านผู้ว่าเนี่ยเราจะมองตลอดว่าจะเอานางงาม
ค่ะ
ภูเก็ตไปต่อยอดกันยังไงเพื่อให้เศรษฐกิจภูเก็ตมัน run ไปได้เรื่อยๆปีนี้ก็เลยชัดเจนกับท่านว่าโอเคท่านเดี๋ยวปีนี้ผมกับพช.จะดันชุมชนนะเพื่อจะให้คนทั้ง
ค่ะ
77 จังหวัดตอนเก็บตัว Miss Universe Thailand กับเราหรือ MU ใหญ่เนี่ยคนต่างชาติจะได้เห็นความเป็น local จริงๆ
ค่ะ
ชุมชนเขาอยู่ยังไงเขาผลิตออกมา product เขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับอันนี้คือความภูมิใจของพี่มากกว่า
แปลว่าปีนี้เราจะต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์
พอเริ่ม
ใช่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 สำหรับภูเก็ตนะเพราะว่าพี่เข้าใจคำว่า
ของจังหวัดมากกว่าใช่
Universe เนี่ยคือมันเป็นจักรวาล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรจะรู้ว่าตั้งแต่กว่าจะถึงจักรวาลน่ะมันมีตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนจะต้องรู้
น้องๆที่มาสมัครค่ะตอนนี้มีกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้มี 14 ครับ 14
คาดว่าจะ
เราตั้งเป้าไว้กี่คน
14 จริงๆอ่ะเราพี่อยากได้ประมาณ
กี่คน
20 แต่ว่า ก็เข้าใจนะฮะเพราะว่าพี่ดีทุกจังหวัดก็บ่นกันหมดว่านางงามน้อยแล้วก็กระชั้นชิดมากเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยพี่อยากจะประกวด Miss Universe ภูเก็ตกับ Miss Grand ภูเก็ตด้วยกัน
ตอนแรกคิดอยู่จะจัดแบบพร้อมกันเลยไหมอะไรเงี้ยครับ
เพราะอาจจะ ได้ Impact คนเยอะๆแต่ว่า ด้วยบริบทอ่ะมันก็อาจจะต่างกันแซบกับอีกคนหนึ่งหรูหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอังั้นแยกดีกว่าครับผม
ใน14คนที่เราได้มาแล้วเนี่ยค่ะมีใครเข้าตาบ้างหรือยัง
ก็ตอนนี้สำหรับพี่เองก็ 2-3 คนที่ดูอยู่นะวันนี้ที่นั่งดูเขาซ้อมอ่ะก็มีอยู่ซึ่งตอนที่เห็นในข่าวหรือว่าที่เขาประกาศลงก็ยังเฉยๆนะครับแต่ว่าวันนี้เห็นก็
ก็มี
ความ active ความตั้งใจแล้วก็อะไรหลายอย่างซึ่งเรามองแล้วว่าเอ้ยถ้าเราเอาคนเนี้ยแล้วมาปั้นต่ออีกเนี่ยแล้วก็ใส่พลังของเราเข้าไปอีกใส่พลังทีมภูเก็ตใส่พลัง power พี่เข้าไปอีกพี่ว่ามันก็น่าจะเกิดได้ก็มองอยู่
คนที่พี่กบกับพี่คิงเล็งเห็นคือเห็นแล้วแบบมีแววเลยเขาเป็นยังไงอะคะสิ่งที่เราเห็นจากเขาแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แหละได้
ยังไง
มันออกมาขนาดไหน
เอาจริงๆผมอ่ะยังไม่ได้เล็งใครไว้100%เพราะว่าแต่ละคนมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันผมอยากดูว่าคนนี้ถ้าแบบว่า
อ่า
ถ้าชั่งเวทน้ำหนักแล้วว่าคนนี้คนไหนปั้นได้ไกลสุดผมจะเอาคนนั้นแต่ตอนนี้คือผมยังไม่เคาะ100%
เราต้องเลือกทั้งตัวน้องกับตัวหลังบ้านน้อง
ใช่
ด้วยครับตัวน้องตัวหลังบ้านตัวทีมงาน
ด้วย ได้ ใช่ใช่ตัวทีมงาน
แล้วก็
สำคัญนะฮะสำคัญ
energy ของเขาความสู้ของเขาแล้วก็
เราให้อะไรเป็นหลักความฉลาดความ smart ความสวยรูปร่างหรือว่าแบบ performance หรืออะไรคะพี่กบพี่คิง
ของผมเหรอ
หรือว่าเราให้น้ำหนักยังไง
ของผมสวย50
อ่า
แล้วก็ฉลาด ฉลาดรูปร่างดีฉลาดฉลาด30รูปร่างดี10 business 10 ผมให้ business น้อยหน่อย แต่คือก็ต้องมีไว้ฮะ
คือมันต้องติดอะ
ค่ะ
ยังไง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 มันก็ต้องติด business ติดไว้
มันต้องสวยต้องสวยสง่ามาก่อนเลย
คือ Universe เราก็มองอยากได้คนสวยนะเอาตรง
เพราะว่า DNA Miss Universe เขาชัดเจนว่าเขา character ต้องเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่คือเขามีกลิ่นอายของเขาอยู่แล้วเขามี
ใช่ครับ
character ชัดแต่ว่า business เอยอะไรเอยนั่นคือเราใส่เข้าไปให้
มันจะมีรอบห้องดำไหมครับเพราะว่าเราจะได้
ครับ มีครับมี
พูดคุยเรื่องหลังบ้าน็
ก ทำไมเราถึงเก็บตัว 4 วันก็คือ 20 แล้วก็ final วันที่ 24 เพราะจริงๆเราอยากเห็น
ค่ะ
deep deep จริง ๆ ของน้องว่า spend time กับเราอะ4 วันอะเป็นยังไง
ค่ะ
บางคนเราก็เห็นว่าไอ้ลงเรือไปถ่ายภาพช่างภาพก็มาบอกเราว่า พี่โหเด็กคนนี้โพสต์30 รูปยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็มาต้องมานั่งดูอ่ะโอเคแล้วอันนี้ผิดคาดกันละโอเคค่อยว่ากันใหม่อะไรเงี้ยแต่บางคนเขามาบอกเลยว่าพี่คิมเนี่ยโอ้ยโพสต์ยังไงถ่ายทุกช็อตยังไงเป๊ะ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 เลยเราก็โอเคโอเคอะไรเงี้ยอ่า
เรามีรอบพิเศษ5รอบด้วยของเรา
ค่ะ
ใช่ใช่อ่ะ
ปีนี้
ข้อพิเศษนี่คือเรา
อ่ะเดี๋ยว
เรามีรอบที่เป็น character ของภูเก็ต5รอบ
มีรอบอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ก็คือมี The Gala เป็น gala dinner นะครับ gala dinner ก็วัดเรื่อง การเอาอยู่ในรอบชุดราตรีแล้วก็รอบ The Podium รอบนี้ไม่เหมือนใคร
อืม
รอบ The Podium ก็จะเป็น feel แบบนี้ ก็คือเรามีโพเดียมหนึ่งอัน แล้วก็จะมีสื่อมวลชน แล้วก็จะมีแขกก็คือคุณจะมีวิธีอะไร นำเสนอตัวเอง แล้วก็นำเสนอปัญหาของสังคมที่อยากจะบอกกับสื่อมวลชนรอบต่อหน้าคุณยังไง อันนี้ผมวัดผมเอาข้อนี้มาวัดความฉลาดแล้วก็ไหวพริบแล้วก็การเอาไปต่อยอดและการคิดถึงส่วนรวมของเขาคนนั้นว่าเขาดึงประเด็นไหนมาพูดอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็รอบ project pitching
Project Pitching การนำเสนอ
ผมมีกองทุนอันหนึ่ง100,000 บาทพูดได้เลยใช่ไหม
นะ
แล้วก็ทุกคน
ก็เดี๋ยวคุณก็ต้องพูดเวทีอยู่แล้ว
ผมก็พูดไปทีอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ทุกคนต้อง pitching โปรเจกต์นี้เหมือนมาขายโปรเจกต์นี้กับสปอนเซอร์ของเราเหมือนรายการ Shark Tank สมมุติประมาณนั้น
มันเป็นการนำเสนอโปรเจกต์
อ่า
นำเสนอแล้วก็แต่เป็นการนำเสนอ
ใช่
กรรมการจะซื้อไหม
ว่ากรรมการจะซื้อเขาไหม
เพื่อมาหาอะไรหา solution อะไรต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชุมชน โดยทุกคนต้องเตรียมข้อมูลนำเสนอเตรียมสไลด์เตรียมต่างๆ ผมรู้สึกผมอยากเอาข้อนี้มาวัดความฉลาดเด็ก เด็กมันต้องมีการวางแผนทำการบ้านยังไง ผมรู้สึกว่าข้อนี้สำคัญ
อืมอ่ะ
แล้วก็อีก2รอบคือรอบ prelim รอบ final ครับ
ห้ารอบครับ
ก็
เพราะวันห้ารอบเราน่าจะ
มีแฟนนางงามเป็นห่วง
ได้คนที่มันแบบ
สกัดออกมาได้พอสมควร
เราจะมีรอบสกัดเด็กๆ ให้แบบกระเทาะเปลือกความสามารถออกมาให้ได้
มีแฟนนางงามเขาปรามว่าบอกว่านางงามทีมภูเก็ตอ่อนเรื่องงานการตอบคำถาม
<laughs> โอเค
มีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ก็ Universe ผมมองว่าก็ผมจะเน้นตอบคำถามมากขึ้น ผมว่านางงามตอบคำถามดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวนางงามด้วยครับ แล้วก็เรามาเกลา แล้วได้เท่าไหร่ มันก็ทำให้เต็มที่ที่สุดของตัวนางงาม ไม่อยากให้ปรามาสว่าเป็นทั้งทีมเกลาไม่เก่งอย่างนั้นนะผมว่ามันอาจจะไม่ใช่
จะเตรียมแผนที่จะ
แต่เรามีแผนแต่มีแผนเตรียมฝึกฝนการพูดของนางงามอยู่แล้วครับ อาจจะได้น้องเชเอมมาช่วยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
ใช่ใครจะไปรู้ก็มีคุยกันอยู่
ก็คุยกันอยู่ครับอาจ จะเอาน้องชะเอมมาเพื่อมา train น้องๆครับผม
ค่ะค่ะ
อย่างตอนเนี้ยค่ะแค่เปิดตัวไพลินก็แบบหลายๆคนก็พูดถึงเรามองน้องเป็นยังไงบ้างอะ
ก็จริงๆน้องก็ดีนะครับสำหรับพี่ผมก็มองน้องก็ดีก็ดูกันยาวๆเพราะหลังจากนี้ ก็เพิ่งเห็นตัวจริงเขาใกล้ๆวันนี้แล้วก็ยังชมว่าวันนี้เขาสวยเพราะวันนี้เขาก็มา เหมือนมันพร้อมอะไรเงี้ยนะครับแต่เราก็บอกว่าใจเย็นนะแล้วก็เดี๋ยวเราดูกันอยู่ด้วยกัน 4-5 วันเดี๋ยวดูกันไปครับผมครับครับ
ก็คือแฟนนางงามอย่าเพิ่งเคาะ
ใช่
ใช่ตอนนี้ผมมาแบบเปิดใจอะครับแบบ
ค่ะ
ทุกคนเท่ากันหมดเลยอยากดูว่าใครโดดเด่นกว่ากัน
ใช่
แบบนั้นมากกว่า
ใช่ คือจริงๆพี่ว่าวันนี้เปิดตัวเนี่ยทุกคน zero ground zero เหมือนกันหมดหลังจากเนี้ยเราก็ค่อยดูการพัฒนาของน้องว่าแต่ละวันเขาเป็นยังไงแล้วก็พอมาอยู่กับเราวันที่20แต่ละวันน้องเป็นยังไงบ้างอันเนี้ยคะแนนจริงละ
กดดันไหมครับเพราะว่าหลายคนก็มองไพลินเนาะว่าภูเก็ตนะน้อง
น่า
กดดันไหม
น่าจะไม่หลุด
จะจิ้มน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย character เขาแบบ
ไม่กดดันเพราะว่า น้องเขาต้องกดดันเราไม่กดดันอยู่แล้ว
ผมมันไม่กดดันใช่เพราะว่าพี่อะชอบที่มองบางครั้งชอบมองเขาเรียกว่ามวยรอง
อ่า
แล้ว เราประเภทที่พอชอบเชียร์มวยรองแล้วมวยรองมันขึ้นมาเนี่ยโหยโคตรสะเลยนะ อะไรเงี้ย
สุดท้ายต้องเลือกส่งคนที่ดีที่สุดไป
ใช่ใช่คือดีที่สุดอะเอาง่าย
เอาแบบว่าโมแล้วไปสู้กับ คนอื่นได้ผมว่าประมาณนั้นดีกว่า
แสดงว่าเราก็อยากหาเพชรเม็ดใหม่เหมือนกันใช่ไหมที่คนแบบยัง
ใช่ครับใช่
เยอใน
ไม่เอามาเจร
ใช่
ส่วนใหญ่แต่ละปีก็ได้เพชรเม็ดใหม่ทั้งนั้นนะครับ
ไนหน่อย
ส่วนใหม่ก็เราก็มาเจรไนก็โอเคอยู่นะ
มีคนถามบอกว่าสมมติถ้าวีนามง MUT สระบุรีซึ่งวีนาเขา full package มากทีมภูเก็ตจะวางแผนยังไงคะ
อ๋ออันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะรอให้เขาบงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตั้งเรามาตั้ง
เราก็ต้องมาดูว่าข้อดีของเรา
ใช่
ข้อไหนที่ไปสู้เขาได้
ใช่ใช่ใช่ก็
แล้วก็ปั้นข้อดีนั้นให้พุ่งไปเลย
ใช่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 
ข้อไหนที่เราอ่อนก็ ดันขึ้นมา
ยังมีเวลาครับยังมีเวลายังมีเวลานะครับยังมีเวลา
ยังมีเวลาครับ
ความเป็นมือทองของเราอะค่ะ เลือกนางงามคนไหนก็มงคนนั้นเลยอะเวทีไหนอะไรเงี้ย
โอ้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้
มีแบบเป็นแบบดีๆด้วยกันมีแบบว่ามีมาแบบ
คอมเมนต์
มีคอมเมนต์หรือมีหมั่นไส้กันบ้างไหมพี่
อ๋ออันนี้
กบ
ไม่รู
พี่ไม่รู้เห้มือนกันนะครับแต่ก็พูด
แต่ว่า เวลาเราอยู่กับพีดีเขาก็แซวๆกันว่า
เขาก็แซว
เหมือนตอนกดชาเบลรอบที่แล้วที่ว่าได้รางวัลเยอะเขาก็จะแบบเอาไปเลยเอาไปหมดเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ได้รางวัล เอาไปหมดเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเขาบอกใจเย็นครับใจเย็น
เราก็ได้แต่ทำหน้าแบบ
คนนั้นน่ะแม่โอชินใช่ไหม
ใช่ฮะ
อะไรประมาณนั้นที่มันก็ เฮ้ยเราเข้าใจ
เดี๋ยวมาดูปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าคนแรกของเราจะเป็นใคร
ใช่ ก็อยากทำให้มันดีที่สุดเพราะจริงๆอ่ะพี่บอกว่าเราเป็นคนชอบทำนางงามแล้วพอมันได้หลายบริบทเนี่ยเราก็ชอบเพราะว่าแต่ละเวทีเขามีบริบทของเขาเองเนาะทีนี้พอได้ของ Miss Universe มาเราก็ทำในส่วนของ Miss Universe ให้ดีที่สุด
เพราะว่าตอนนี้คนก็รู้ว่า DNA จะชัดเจนจริงๆใช่ไหมจะไม่คล้ายคลึงกันใช่ไหมหรือยังไงเราหาคนที่มันแบบ
อ่ะ ผมว่าคนรอดูปีนี้ว่ายังไงตอนนี้ผมคิดว่าเป็นการเดาทางมากกว่าว่าจะเป็นยังไง
ใช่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 
ผมก็วิเคราะห์ต่างๆวิเคราะห์ว่าบอสชอบแบบไหนก็พยายามวิเคราะห์ในหลายๆมุมที่เราจากประสบการณ์ของเรา
อืมอืมอืม
นะครับก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
ใช่
พี่คิ พี่กบฝากติดตามเชียร์
อ่ะฝาก
MUT
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ฝากก่อน
ผมพูดก่อนใช่ไหม ฝาก MUT ภูเก็ตด้วยนะครับ ก็ปีนี้เป็นครั้งแรกของเรา เราพยายามเลือกคนดีที่สุด ให้เป็นเปิดศักราชของภูเก็ตให้ได้ครับ แล้วก็หวังว่าเด็กเราจะเข้ารอบลึกๆ หวังลึกๆในใจอย่างนั้น ฝาก support ด้วยครับ
อ่า
ครับผมสำหรับพี่คิมนะครับก็ฝากน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ วันนี้วันแถลงข่าวครั้งแรก แล้วก็ฝากแฟนๆทีมภูเก็ตแล้วก็แฟนๆนางงามทุกคนด้วยนะครับว่า เราสัญญาว่าเราจะทำเวที Miss Universe ภูเก็ตให้ดีที่สุด แล้วก็เจียระไนเพชรเม็ดใหม่ให้กับวงการนางงาม Miss Universe Thailand ให้ดีที่สุด ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทั้งสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็แฟนๆนางงามทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมภูเก็ตด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร